สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดีโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Equal s เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งในอนาคตนะครับที่มนุษย์บนโลกอ่ะอยู่กันแบบไร้ความรู้สึกไม่มีความรักมานานแสนนานแล้วแล้วมันก็เกิดโรคประหลาดขึ้นนะครับซึ่งคนที่เป็นโรคติดต่อนี้จะมีอารมณ์ความรู้สึกต่างไปจากผู้คนทั่วไปแล้วเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่นี้จะจบลงยังไงพวกเขาจะอยู่ในสังคมไร้วความรู้สึกแบบนี้ได้หรือไม่นะครับผมจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนังเปิดเรื่องมาที่ไซรัสที่กำลังตื่นนอนในห้องพักบนตึกที่ทันสมัยนะครับห้องนอนของเขา,าถูกควบคุมด้วยระบบเทคโนโลยีเตียงและตู้เสื้อผ้าก็ถูกจัดเก็บเองอัตโนมัติหลังจากการใช้งานเสร็จแล้วตอนจะไปทำงานก็มีรถไฟฟ้ามารับส่งผู้คนไปยังหน่วยงานต่างๆไซรัสนะครับทำงานในตำแหน่งนักวาดภาพประกอบ ซึ่งผู้คนที่ทำงานในแผนกของเขาก็ใส่ชุดเหมือนกันหมดมีหน่วยงานสวัสดิการคอยควบคุมดูแลยอย่างใกล้ชิดมีการสแกนมือก่อนเข้าอาคารการทานอาหารก็ใช้แบบบริการตัวเองด้วยตู้อัตโนมัติและอาหารเหล่านี้ก็ถูกควบคุมปริมาณและก็สารอาหารด้วยทุกคนอยู่แบบไม่มีความรักและไม่มีความเอื้ออาทรต่อกันไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์นะครับ และการคบหาและชอบพอกันแบบชู้สาวก็เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับที่นี่และถ้าหากใครไม่เชื่อเกิดตั้งท้องขึ้นมาก็จะต้องถูกส่งไปยังศูนย์รักษาโรคที่เรียกว่าเดอะเดนคนส่วนใหญ่ที่ถูกส่งไปที่นั่นนะครับก็มักจะจบลงด้วยการฆ่าตัวตายเพราะต้องถูกกดดันต่างๆสารพัด แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่โลกส่วนตัวของไซรัสนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับคนอื่นๆที่มีระบบการกินอาหารในห้องพักมีการฝึกเกมการใช้สมองในสถานที่ทํางานก็มีการประชาสัมพันธ์แบบเรียกว่าล้างสมองเลยก็ได้นั่นก็คือการห้ามมีเพศสัมพันธ์การแตะเนื้อต้องตัวและการพูดคุยกันแบบสนิทสนมถือเป็นเรื่องต้องห้ามนอกจากใครนะครับที่เป็นโรค SOS ซึ่งโรคนี้จะทําให้บุคคนมีความรู้สึกมีความรักและเอื้ออาทรต่อคนอื่น ซึ่งใครนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะถูกนําตัวไปบําบัดที่เดอเดนและคนที่เมืองนี้นะครับก็ถือว่าใครที่มีโรค SOS เอน่ะเป็นผู้ผิดปกติต้องการไม่ให้ออกมาอยู่ปะปบบนกับคนอื่นและคนภายนอกเมืองนี้ก็ไม่สามารถเข้ามาที่เมืองแห่งน,นี้ได้เหมือนกันแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับไซรัสก,ก็ได้ไปพบก,กับแผนที่ของเมืองเพนิสูล่าที่ข้อมูลบอกไว้ว่ามันเป็นเมืองเก่าที่ไม่เจริญและในระหว่างที่เขาทําง,งานอยู่นะครับเขาก็ได้เจอกับคนในเมืองนะก็ได้ฆ่าตัวตาย ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ไซรัสก็เริ่มสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่เธอก็ข่มใจไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นไซรัสก็เลยเริ่มสนใจในตัวของเธอ ต่อมาเซลัลและคนอื่นอีกหลายคนนะครับก็มานั่งดูการถ่ายทอดการส่งยานอวกาศไปนอกโลกซึ่งคนในเมืองนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากทุกคนกำลังจดจ่อรอด,ดูการลงสำรวจของยานอวกาศแต่ไซลัก็เริ่มมีอาการผิดปกตินะครับเขาเริ่มสนใจมองหญิงสาวที่ทำงานร่วมกับเขาที่มีชื่อวอ่านีอาเธอก็มีพฤติกรรมผิดปกติเหมือนกันกับเขาเธอนั่งคิดอะไรโดยไม่ได้สนใจการถ่ายทอดยานอวกาศเหมือนคนอื่น แล้วไซรัสนะครับก็เริ่มรู้ว่าตัวเองอ่ะผิดปกติเพราะว่าเขาอเริ่มมีความรู้สึกต่อเน,นีาเขาได้มีโอกาสนําเสนอเรื่องราของเมืองเพนินซูล่าที่เขาค้นพบว่าคนเมืองนี้มีการเกื้อกูลกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกับเมืองที่เขาอยู่ให้เพื่อนร่วมงานฟังเขาเริ่มมีอาการที่ไม่เหมือนกับคนเมืองนี้มากขึ้นทุกทีแล้วนะครับเขาเริ่มฝันจนละเมอลุกขึ้นไปชนกับผนังห้องจนหัวมีรอยช้ำ แล้ววันต่อมานะครับไซรัสก็ได้ไปพบกับหมอเพื่อตรวจว่าเขาเป็นโรค s o สเหรือเปล่าขณะที่รอหมอเรียกอยู่เขาก็ได้เจอกับโจนาสที่มารอตรวจเหมือนกันกันกบเขาโจนาสมีพฤติกรรมไม่เหมือนคนในเมืองนี้นะครับเขามีความเอื้อเฟื้อเห็นอกเห็นใจคนอื่นโจนาสบอกว่าเขาเป็นโรค SOS เระยะที่2แล้ว แล้วขณะที่นั่งคุยกันอยู่นะครับเขาก็สังเกตเห็นหญิงสูงวัยลายหนึ่งที่มารอเหมือนกันเธอมีน้ําตาไหลขณะนั่งคิดอะไรอยู่ทําให้ไซรไัสรู้สึกแปลกใจแล้วพอหมอสักประวัติของเขาแล้วก็เจาะเลือดตรวจด,ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยหมอก็วินิจฉัยว่าไซรไัสน่ะเป็นโรค SOS ระยะเริ่มต้นหมอก็เลยให้ยาต้านเชื้อมากินนะครับ แลวหมอก็ยังบอกอีกว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อโรคมาจากเพื่อนร่วมง,งานและยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเขาก็ถามหมอนะครับว่าถ้าเขากินยาแล้วไม่หายต้องไปที่เด็ดเด่นใช่เปล่าหมอก็บอกว่าอย่าพึ่งคิดมากไปขณะนี้ทางสูย์ของเรากําลังคิดค้นยารักษาโรคนี้ได้แล้วและเมื่อกลับมาจากหาหมอนะครับเขาก็ไปทํางานต่อ พอสแกนข้อมือเพื่อเข้าทำงานข้อมูลก็ได้แสดงบอกว่าเขาอะติดโรค s o s ระยะที่1หัวหน้างานก็ถามว่าเขาไปไหนมาทําไมเพิ่งมาทํางานไซรัสก็โกหกไปนะคะว่าไปกินน้ําชามาแต่หัวหน้าก็มองเห็นรอยช้าที่หน้าของเขาครับไซรัสก็โกหกตอบไปว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการไปเล่นไทเก็กมาแต่ทว่านะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งอะบอกว่าเมื่อวานไซรัสไม่ได้ไปเล่นไทเก็กแต่แล้วนีอานะครับก็แก้ต่างให้ว่าเธอเห็นเขาไปเล่นไซรัสก็รู้สึกว่านีอารมีความเอื้ออาทรต่างจากคนอื่น หลังจากนั้นนะครับพอไซลัสไปรับยาต้านทานโรคทางหน่วยงานก็ได้ส่งข้อมูลเรื่องการรักษาโรคเอสโอเอให้เขาตลอดเวลาว่าระหว่างนี้ให้กินยาต้านไปก่อนทําให้เขารู้สึกระแวงและสับสนนะครับเขาแอบมองนีอาตลอดเวลาทั้งเวลาทํางานและเวลาพักเขาสนใจเธอมากนะครับแต่ก็ต้องปกปิดไม่ให้คนอื่นเห็นและไซรัสก็เริ่มจะไม่กินยาตามที่หมอสั่งด้วย แล้ววันหนึ่งนะครับเขาก็ได้เข้าไปคุยกับนอาเรื่องการทํางานแต่จริงๆแล้ว่เขามีแผนอยากไปคุยแล้วก็แอบตีสนิทกับเธอมากกว่าแต่การคุยกันนั้นนะครับก็มีคนคอยจับตาดูทั้งคู่อยู่แล้วค่ำคืนนึงหลังจากเลิกงานไซรัสก็ได้แอบ,บเข้าไปเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของนีอารเพื่อฟังเสียงที่เธอบันทึกเอาไว้เขาเก็บเอาเสียงของเธอไปนอนคิดถึงนะครับ จากนั้นเขาก็แอบ,บตามเธอจนเธอต้องขอร้องไม่ให้เขาตามมาเขาเห็นว่านีอามีพฤติกรรมไม่เหมือนกับคนอื่นเลยก็เลยถามเธอนะคะว่าเธอเป็นโรค s o s หรือเปล่าซึ่งเธอก็ตอบปฏิเสธแต่สุดท้ายนะครับไซรัสก,ก็จับได้ว่าเธอติดโรคนี้เหมือนกันกับเขาแต่เธอแอบ,บเก็บอาการเอาไว้แล้วไซลัสก,ก็แอบ,บมองดูเธอตอนเลิกงานนะครับแล้วก็รู้ว่าเธอมีอาการแปลกๆเหมือนกับเขาเลย เราไม่นานนะครับทั้งคู่ก็หักห้ามใจไม่ไหวทั้งสองคนแอบคบหาก,กันแล้วก็แอบอยู่ด้วยกันซึ่งมันก็เสี่ยงมากนะครับที่คนอื่นจะรู้ถ้าหากมีใครรู้ก็ต้องตายสถานเดียวนีอารับสารภาพกอบเขาว่าเธอติดเชื้อมาป,ปีกว่าแล้วเธอไม่บอกใครเธอกลัวการกินยาแต่เธอก็อยู่ได้เพียงแต่ต้องคอยควบคุมอาการเธอบอกกับเขาว่าเราทั้งสองคนน่ะไม่ควรจะพบกันแบบลับๆอีกแต่จนแล้วจนรอดนะครับความต้องการที่อยู่ในใจก็ทําให้ทั้งสองคนมีอะไรกัน แล้ววันหนึ่งนะครับหัวหน้างานก็จับได้ว่าไซรัสได้แอบ,บเข้าไปดูคอมพิวเตอร์ของนีอาจนเขาต้องสั่งห้ามให้ไซรัสทำแบบนั้นอีกซึ่งมันจะอันตรายมากสำหรับเขาไซรัสก็คิดมากนะครับว่ามันจะเป็นอันตรายต่อนีอาด้วยเขาก็เลยแอบ,บคุยกับเธอว่าหัวหน้ารู้เรื่องที่เขาไปแอบ,บเปิดคอมของเธอแล้วและตอนนี้เขาจำเป็นต้องอยู่ห่างเธอไว้ก่อนนีอาก็เสียใจมากนะครับที่จะไม่ได้เจอ,อเขาอีก นั่นก็เลยทําให้วันต่อมานะครับไซลัได้ขอย้ายไปที่แผนกอื่นเพื่อไม่ให้เนอารมีปัญหาเขา,าอ้างเหตุผลกับผน้าง,งานว่าเขาเป็นโรคแบบนี้ควรที่จะไปทํางานไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเขาก็เลยย้ายไปทํางานที่แผนก,กเกษตรกรรมนะครับขณะเดียวกันก็มีพนักงานคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโดมินิกเขามาทําหน้าที่แทนไซรัสนีอาก็ไม่เป็นอันทํางานนะครับเธอแอบคิดถึงเขาตลอดเวลาจนทําให้งานของเธอมีปัญหากับโดมินิกเพราะเธอส่งงานให้เขาล่าช้าไป แล้ววันหนึ่งนะครับหลังเลิกงานไซรัสก็ได้ไปเจอกับโจนาสทั้งคู่เดินคุยกันไปไซรัสก็เล่าให้เขาฟังว่าเขาต้องขอย้ายงานเพราะกลัวน,นีอาร์จะเป็นอันตรายพอโจนาสได้ฟังแบบนั้นนะครับเขาก็คิดว่าทั้งสองคนนี้รักกันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วโจนาสก็ถามว่านีอาร์ติดโรคระยะไหนแล้วไซรัสก็บอกว่าเธอไม่ได้ไปตรวจและก็ไม่ได้กินยาโจนาสก็เลยบอกว่าคนแบบนีอาร์เรียกว่าพวกแฝงตัว เขาก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าเขา่เคยแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็จบไม่ดีและยังบอกอีกว่าเขา่มีกลุ่มลับมีคนที่เป็นโรคแต่ไม่ยอมไปตรวจแล้วก็ไม่กินยาที่เรียกว่าพวกแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยและในกลุ่มของเราก็ยังมีหมอเบสและเขาก็จะพาเซรัสไปรู้จักเพื่อจะได้คุยและช่วยกันได้นั่นก็เลยทําให้เซรัสสนใจขึ้นมานะครับแล้ววันหนึ่งนะครับเซรัสก็แอบไปพบก,กับโจแนละกับพวกกลุ่มลับ,ลบที่ติดโรคแต่ไม่ยอมกินยาเซรัสก็ซักถามพวกในกลุ่มนะครับ ทำให้รู้ว่าถ้าหากถูกส่งตัวไปที่ศูนย์เดดเดนแล้วอะส่วนใหญ่แล้วจะตายด้วยการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกไฟฟ้าช็อตหมอเบสก็บอกว่ากลุ่มของพวกเราจะช่วยคนที่แฝงตัวด้วยการให้กําลังใจแต่จะไม่เข้าไปยุ่งด้วยโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเสี่ยงต่อชีวิตไซรัสนะครับก็ถามหมอเบสว่าถ้าหากมันเสี่ยงแล้วทาไมถึงไม่ย้ายที่ทํางานละ่ะหมอเบสก็บอกว่าเธออยากทํางานกับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดมากกว่าแล้วคืนหนึ่งนะครับ นีอาก็ทนไม่ไหวเธอก็เลยแอบเข้าไปหาไซรัสถึงในห้องทั้งคู่ได้มีอะไรกันไซรัสก็บอก,กบเธอว่าเขา,าอยากจะพาเธอหนีไปจากที่นี่ ระหว่างนี้เขาอยากจะอยู่กับเธอให้มากที่สุดกลางวันก็ทำงานตามปกติส่วนกลางคืนก็มาอยู่ด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็มีประกาศข่าวสารว่ามียา EMI สามารถรักษาโรค SOS ได้เพียงแต่ฉีดเข้าที่คอของผู้ป่วยเท่านั้นยาเนี้ยจะทำให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมทั้งคู่ก็ต่างเฝ้าดูข่าวนี้ด้วยกันนะครับพวกเขาแอบคุยกันว่าถ้าหากได้รับยานี้แล้ว่ะพวกเราก็จะลืมความรู้สึกดีๆระหว่างกันลงไปทั้งคู่ก็จะไม่สามารถคิดถึงกันได้เอง พวกเขานะครับก็เลยคิดว่าจะไม่ยอมฉีดยานี้โดยเด็ดขาดจากนั้นนะครับทางค่กแอบมาพบก,กับหมอเบสในกลุ่มลับเพื่อจะหาทางหนีไปที่เมืองเพนินซูล่าโจนาก็ได้เล่าเรื่องที่เพื่อนของเขาเป็นนักบินพาเขาบินลาดตะเวนซึ่งเขาเคยมองไปที่เพนินซูล่ามันเป็นป่าทึบๆเหมือนกับเป็นบ้านป่าเมืองเทอนขณะที่หมอเบสก็เล่าถึงเพื่อนที่เธอเคยรู้จักคนหนึ่งนะครับที่เธอเคยแอบหนีออกไปที่เพนินซูล่าเหมือนกันเมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาออเป็นตายร้ายดียังไง แต่ก็มีเพื่อนในกลุ่มทักท้วงว่าไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะทําให้คนในกลุ่มอ่ะอาจถูกสอบสวนไปด้วยแต่โจนาตก็บอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้วยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันให้ได้เขาบอกว่าถ้าหนีออกไปได้แล้วก็ไม่ต้องกลับเข้ามาอีกแล้วเช้าวันต่อมานะครับโจนาสก็มาบอกกับไซรัสว่าพอไปถึงชายแดนแล้วให้ไปตามหาคนที่มีชื่อว่าโอลิเวอร์เขาจะเป็นคนพาไปโจนาสก็อวยพรให้ไซรัสโชคดีนะครับจากนั้นไซรัสก็ไปคุยกับนอาถึงแผนที่จะหนีไปด้้ววยยกกกััันหลลงจจาาาคุบโมแ ไซรัสวางแผนว่าจะหนีไปวันเสาร์โดยไปลงที่สถานีเวลลิงที่ใกล้ชายแดนมากที่สุดซึ่งมันก็เหลือเวลาอีกเพียง2วันเท่านั้นทั้งคู่ให้ความมั่นใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ทว่าวันต่อมาพอนิอาสแกนมือเข้าทํางานตามปกตินะครับเธอก็ถูกเกณี้ไปพบหมอเธอก็คิดว่าจะไปตรวจให้มันรู้ว่าเธอติดโรค s o n หรือเปล่าแต่ผลออกมามันกับตละปัานนะครับหมอจอดเลือดเพราะว่านนีากําลังตั้งท้องเธอก็เลยถูกจับส่งไปที่ศูนย์เดดเดนทันที ทางด้านไซรัสนะครับก็มารอพบนีอาแต่ก็มารู้ข่าวว่าเธอถูกจับตัวไปแล้วเขาพยายามหาทางช่วยนะครับโดยไปหาโจนัสแต่มันก็ไม่พ้นสายตาของเพื่อนร่วมง,งานของโจนัทที่ไม่อยากให้เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยโจนัสก็เลยไปดักรอไซรัสนะครับแล้วพอทั้งสองคนเจอกันไซรัสก็บอกว่านีอาท้องแล้วก็ถูกจับตัวไปที่เดอะเดนแล้วเขาร้อนใจกระวนกระวายนั่นก็เลยทําให้โจนัสนะครับรีบตักเตือนเขาให้มีสเติอย่าให้ใครเห็นอาการแบบนี้ โจนัสจะไปขอร้องหมอเบนให้ช่วยเหลือพอไม่มีคนอื่นที่สามารถช่วยเหลือได้แล้วให้ไซรัสกลับไปรอที่ห้องก่อนระหว่างนั้นนะครับหมอเบนและโจนัสก็แอบลักลอบเข้าไปช่วยเหลือนีอาออกมาจนได้และทําการสลับตัวแล้วก็ข้อมูลกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าเอวาที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ทําให้ข้อมูลของนีอาเป็นเอวาไปนั้นก็เลยทําให้เธอสามารถที่จะสแกนออกไปไหนก็ได้หมอเบนและโจนาตก็ให้นีอาเปลี่ยนชุดให้เหมือนเป็นปกติ แล้วหมอเบเก็รี่พาเธอหนีออกจากศูนย์เดดเดนขณะที่ไซไัลก็รออยู่ที่ห้องจนทนไม่ไหวนะครับเขาก็เลยออกมาตามหานีอาจากนั้นไม่นานนะครับก็ได้มีประกาศออกมาว่าหมอเบสโจนาสและพักพวกอะ่ะจะถูกจับกลุมในข้อหาละเมิดกฎพวกเขาจะถูกฉีดยา EMI ที่เป็นยารักษาโรค SOS พอไซรัลนะครับได้ฟังประกาศเขาก็เลยไปที่ศูนย์เดดเดนเพื่อไปตามหานีอานะครับ พอไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่พวกเขาก็บอกว่านีอาเสียชีวิตไปแล้วทําให้ไซรนะัสเสียใจมากแต่ทว่าจริงๆแล้วนะครับคนที่เสียชีวิตไปคือเอวาเพราะว่าหมอเบสได้สลับข้อมูลของทั้งสองคนแล้วขณะที่นีอาเองนะครับพอกลับมาห้องก็ไม่เจอกับไซรัสเธอก็รอเขาด้วยความกังวลกวายใจเพราะกลัวว่าไซรนะัสจะจับถูกยาไปอีกคนหนึ่งซึ่งยาเนี้ยจะทําให้เขาลืมเหตุการณ์ที่เขาและเธอมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด ทางด้านของไซรัสนะครับพอรู้ว่านีอาตายเขาก็เลยตัดสินใจจะไปกระโดดตึกแต่ก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาอย่างก,กะทันหันส่วนนีอานะครับเธอก็รออยู่ที่ห้องจนไซรัสกลับมาเธอดีใจมากกอดเขาไว้แน่นแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับไซรัตได้เปลี่ยนไปแล้วเธอเห็นรอยแผลที่คอของเขาก็รู้ว่าเขาอ่ะถูกฉีดยา EMI มาแล้วไซรัสก็บ,บอกว่าเขาคิดว่าเธอตายไปแล้วก็เลยตัดสินใจไปฉีดยา แล้วนีอานะครับก็เริ่มพบว่าไซรัสอ่ะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่าฤทธิ์ยาน,นั่นเองเธอพยายามมอบความรักให้แก่เขาเพื่อให้เขาจําเหตุการณ์ต่างๆได้และบอกให้เขาว่าอย่ายอมแพ้ให้จดจําความรู้สึกดีๆก่อนที่ยามันจะออกฤทธิ์ไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เขาและเธอจะต้องหนีไปด้วยกันแล้วแล้วเช้าวันต่อมานะครับนีอาตื่นมาก็เห็นไซรัส่ะแต่งตัวรออยู่เธอกลัวว่าเขาจะจําอะไรไม่ได้เธอก็เลยถามเขาว่ายังจะหนีไปกับเธอหรือเปล่า ไซรัสน,นะครับก็ยังจําได้ว่าเขา่มีแผนจะต้องหนีไปกับเธอและพอได้เวลาทั้งคู่ก็หนีขึ้นไปบนรถไฟด้วยกันนีอาเริ่มไม่บ้านใจนะครับเพราะในระหว่างที่อยู่บนรถไฟอะไซรัสก็ดูห่างเหินกับเธอมากเขานั่งที่นั่งห่างกับเธอแต่พอใกล้สถานีที่จะต้องลงนะครับไซรัสก็เริ่มมีความรู้สึกนึกถึงตอนที่เขามีความสุขกับเธอได้แล้วพอมาถึงสถานีเวลลี่ที่จะต้องลงนะครับนีอาก็ลุ้นว่าไซรัตจะลงที่สถานีี้หรือเปล่า แต่แล้วนะครับเซรักก็เดินมานั่งกับเธอแล้วก็เริ่มจับมือเธอมากุมเอาไว้เธอก็ดีใจมากนะครับที่เขากลับมาจําความรักและความรู้สึกดีๆที่มีกับเธอได้แล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไป6.0คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ35บาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่งซปเปอร์ทังมาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ